สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ Kick Off เย้นะครับนะโอ้โหเป็นไงอาร์เซนอลฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีต่อเนื่องนะก็ในคลิปนี้นะครับจะเป็นรายการ Kick Off ที่เราจะมาคุยก่อนเกมนะครับอาร์เซนอลปะทะไบรตันนะครับนะเราต้องออกไปเยือนไบรตันนะในวันเสาร์นี้นะครับนะแต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ Hug Shop นะครับนะ Hug Shop นะฮะร้านจัดจำหน่ายอุปกรณ์สินค้า IT นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังไมโครโฟนกล้องทุกอย่างนะครับนะทุกอย่างที่คุณอยากได้นะครับนะเกี่ยวกับอุปกรณ์ IT ต่างๆนะสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้เลยนะฮะที่ Hug Shop นะครับนะสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับนะLazada นะครับนะ Shopee แล้วก็ TikTok นะครับนะทุกช่องทางมีหมดเลยพิมพ์ไปได้เลยนะว่า Hug Shop นะครับนะ HUSK SHOP นะครับนะก็ฝากลูกค้าของเราไว้ด้วยนะครับนะ Hug Shop นะครับนะ Hug Shop นะสินค้า IT จัดส่งเร็วนะครับส่งทันใจที่ Hug Shop นะครับ มาทุกคนวันนี้ก็มาคุยกันก่อนเกมสักหน่อยจะดีกว่านะกับอาร์เซนอลไบรตันนะครับก็คืออันเนี้ยมันก็เป็นหลังเกมนะครับนะที่เราเพิ่งเอาชนะลูตันมาได้ 2-0 นะครับนะโดยในวันนั้นเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่ามันมีการ rotation เยอะนะถึง 5 คนเลยนะครับมีทั้งปาเต้เนาะซินเชนโก้สมิธโลใครคนวะ เนลสัน แล้วก็ใครคนมาลืมไปแล้วทอสซาใช่ป่ะจำผิดขออภัยนี่แหละคือ5จำได้ว่า5ตำแหน่งนะครับนะจำได้ว่า5ตำแหน่งเลยนะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถเก็บผลการแข่งขันที่เราต้องการออกมาได้นะครับและหรืออย่างไรก็ตามแต่นะเอมิลสมิธโล ตัวสำรองของเรานะครับที่ไม่ได้ลงเลยในช่วงหลังนี้นะวันนั้นได้โอกาสแล้วก็ได้รางวัล Man of the Match ไปด้วยหรือแม้กระทั่งซินเชนโก้กับปาเตเนี่ยก็ฟอร์มดีผลงานเข้าตาเราเช่นกันนะครับนะดังนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะแต่ผมมองว่าในวันนี้นะครับในเกมกับไบรตันเนี่ยผมว่าวันนี้เราจะกลับมาชุดใหญ่แล้วล่ะนะครับจะกลับมาชุดใหญ่กันแล้วแน่ๆนะเพราะว่าถ้าเกิดหลังจากเกมกับไบรตันนี้ไปเนาะเกมถัดไปมันคือเราจะต้องไปเจอบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับซึ่งโอ้โหเกมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะก็อย่างที่เราทราบกันดีว่ามันเป็นเกมที่ใหญ่มากๆนะครับเป็นเกมที่เราตั้งหน้าตั้งตารอกันมานานอยู่แล้วกับแฟนปืนนะเนาะจะเข้ารอบไม่เข้ารอบไม่รู้แหละแต่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากดูอยากเห็นแน่ๆนะครับดังนั้นการที่เมื่อเกมกับลูตันเนี่ยเราเพิ่งมีการพักตัวมาเนี่ยเกมในวันนั้นเนี่ยจุดประสงค์มันเพื่อการออมแรงเลยนะครับนะออมแรงพักพวกอย่างซาก้าอย่างมาร์ตี้อย่างเดแคนไลท์เนี่ยไว้ให้เต็มที่เลยนะครับแต่ในวันนี้เกมกับไบรตันเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะถามว่าเฮ้ยมันก็น่าพักแรงอยู่นะเก็บต่อไปสิเอาสำรองลงไปก่อนดีไหมแล้วค่อยให้ตัวจริงเนี่ยมาฟิตเต็มร้อยกับเกมบาเยิร์นเลยจะดีไหมนะครับถามว่าทำอย่างนั้นเนี่ยทำได้ไหมผมว่ามันก็ทำได้นะแต่ผมเนี่ยมองว่าทีมจะไม่ทำแบบนั้นผมว่าทีมน่าจะใช้ผู้เล่นตัวจริงในเกมกับไบรตันเนี่ยเยอะนะครับนะเพราะว่ามันเป็นการให้เรียกจังหวะกัน นะครับนะให้เรียกจังหวะให้จับจังหวะต่างๆกันนะครับนะเกมกับลูตันเนี่ยก็พักมาแล้วถ้าหากว่าพักเกมกับไบรตันไปอีกเนี่ยมันจะเป็นการพักการติดต่อถึง2เกมเลยโอเคแหละในแง่ของสภาพร่างกายเนี่ยมันได้พักผ่อนเต็มที่ก็จริงแต่ในเรื่องของจังหวะ timing ต่างๆเนี่ยนะครับนะมันจะขาดความต่อเนื่องเกินไปดังนั้นการทำให้ทีมเนี่ยมันมีความต่อเนื่องมีความสมดุลเนี่ยนะครับผมว่ามันมีความจำเป็นมากๆต่อระบบทีมเราในตอนนี้อย่างที่เราเห็นกันนะครับในเกมกับลูตันเนี่ยวันนั้นเนี่ยหลายๆคนสมิธโลเนี่ยเล่นดีก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีจังหวะขาดขาดเกินๆอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเฮ้ยเผลอๆแบบปล่อยเกินไปนะครับใช้ตัวสำรองติดต่อกันเกินไปเนี่ยตัวจริงอาจจะมีจังหวะที่มันเสียไปก็เป็นได้นะครับก็เลยมองว่าน่าจะกลับมาเป็นผู้เล่นตัวจริงแล้วล่ะนะแต่ว่าอาจจะเล่นสักประมาณ60 70แล้วค่อยพักก็ว่าไปนะนักเตะอย่างไคฮาแวร์ตเนี่ยเกมก่อนลงมาเต็มนักเตะอย่างโอเดการ์ดเกมก่อนลงมาเต็มเลยแบบนี้อาจจะได้พักสัก60 70ก็ว่ากันไปนะครับนะ ทีนี้มาที่ฝั่งไบรตันก่อนนะครับนะฝั่งไบรตันเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงหลังนะครับนะใน6เกมหลังเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ6เกมหลังเนี่ยแพ้ไป3เสมอ1ชนะแค่2เนาะและเกมในลีกเนี่ยชนะนัดล่าสุดก็คือชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยนะทีมจากกลุ่มหนีตกชั้นนะเนาะแล้วก็ชนะเพียงแค่ลูกเดียวด้วยนะครับ ปัญหาของไบรตันตอนนี้ที่เห็นแบบหลักๆเลยเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือการทำประตูนะครับนะย้อนไป6เกมก่อนนะครับนะเจอฟูลแลมเขาก็แพ้ฟูลแลม 3-0 เจอโรม่านะครับในยูโรป้าก็แพ้ไป 4-0 โอเคกลับมาเจอฟอเรสต์ก็ชนะแต่ชนะแค่ลูกเดียว 1-0 นะครับเจอโรม่านัดที่2ในยูโรป้าก็ชนะแค่ 1-0 ซึ่งก็ไม่พอด้วยเจอกับลิเวอร์พูลก็แพ้ไป 2-1 ยิงประตูได้ก็จริงแต่ยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็เกมล่าสุดกลางสัปดาห์นะเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 0-0 เนี่ยจะเห็นเลยว่าเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะทำประตูได้น้อยมากๆนะครับซึ่งก็ถือว่าผิดวิสัยของไบรตันก็ว่าได้นะผมว่าไบรตันเป็นทีมที่มีระบบดีเป็นทีมที่มีโครงดีนะตอนเนี้ยที่เขายังอยู่ได้ขนาดเนี้ยผมว่ามันเป็นเพราะระบบเลยแต่ว่าในแง่ของการเข้าทำหรือว่าจังหวะที่เด็ดที่ขาดเนี่ยมันยังไม่เด็ดขาดมากพอนี่เป็นปัญหาของไบรตันมากๆดังนั้น เมื่อเราทราบตรงนี้และอันเนี้ยเป็นปัญหาของไบรตันคือเกมรุกและมาเจอกับทีมเราที่เกมรับก็ต้องบอกว่าก็พอได้ครับดีสุดในลีกนะ <laughs> ก็พอได้ <laughs> หยอกหยอกนั่นแหละคือทีมเรามันเล่นเกมรับดีจริงๆนะครับนะแล้วมาเจอกับไบรตันแบบเนี้ยผมเชื่อว่า ในแง่ของความกดดันต่างๆเดี๋ยวไบรตันอาจจะไม่ได้มีความกดดันอะไรขนาดนั้นแต่อย่างที่บอกครับห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะไบรตันถึงแม้ว่าเกมรุกเขาจะดูมีปัญหาแต่ทีมเขาเนี่ยมีระบบดีมีโครงสร้างดีถ้าหากว่าเขา เซตบอลจากแดนหลังกันอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วให้เราเข้าไป press แล้ว press สุ่ม4สุ่ม5เข้าไป press สูงเกินไปแล้วประมาท ประมาทเกมรุกไบรตันเนี่ยก็อาจจะโดนโจมตีก็เป็นได้นักเตะอย่างเอดินกรานี่ก็ถือว่ามีความรวดเร็วใช่ไหมนักเตะอย่างเจาเปโดก็กลับมาแล้วนะครับนะซึ่งก็นั่นแหละก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นคำพูดที่อาจจะดูเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันคืออย่างนี้จริงๆก็คือห้ามประมาทครับไบรตันดูไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไหร่ขนาดนั้นแต่ห้ามประมาทนะครับทีมที่มีระบบดีแบบนี้มีโครงดีแบบนี้มีความเชื่อมั่นในวิธีการแบบนี้เกมรุกยิงไม่ได้ก็ยังเล่นแบบเดิมเนี่ยผมว่าเป็นทีมที่มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากนะ ดังนั้นห้ามประมาทเด็ดขาดจริงๆนะครับในเกมนี้เนาะ แต่ก็นั่นแหละครับเหมือนเดิมถ้าหากว่าเราไม่ประมาทปุ๊บก็แปลว่าเราจะต้องมีสมาธิและเราจะต้องมีความคงเส้นคงวาในเกมซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ประมาทมีสมาธิเล่นได้ตามเกมตัวของตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่านะครับผมเชื่อว่า ก็คงน่าจะเอาชนะได้แหละ เกมแรกเราชนะเข้ามา 2-0 นะวันนั้นเป็นไคฮาแวร์ตกับกาเบรียลเชซุสยิงประตูนะครับนะอ่ะทีนี้เรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยที่ผมคาดการณ์นะครับอย่างที่ได้บอกไปในช่วงต้นเนาะผมคิดว่าวันนี้น่าจะกลับมาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่แล้วล่ะนะครับนะผู้รักษาประตูก็คงจะต้องเป็นดาบิดลายาเหมือนเดิมแบ็คขวาเนี่ย <coughs> เกมก่อนเบนไวท์ลงเล่นมาเต็มเลยแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับลงเล่นมาเต็มแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับเบนไวท์นี่แม่งต่อเนื่องจริงๆแต่ก็เบนไวท์อย่างที่เราทราบกันนะว่าเขามีปัญหาการ รบกวนที่เข่าอยู่นิดหน่อยอยู่เรื่อยๆตลอดเลยก็เลยรู้สึกว่า จะเป็นไปได้ไหมที่เกมวันนี้อาจจะพักเบนไวท์และเอาเป็นแบ็คขวาเป็นโทมิยาสุไหม ผมว่ามันก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยพักเบนไวท์สักคนหนึ่งและให้แผงหลังอีก3คนเนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงใช่ไหมเพราะอย่างเกมก่อนกับลูตันเนี่ยเบนไวท์เป็นตัวจริงซาลิบากาเบรียลตัวจริงอยู่แล้วและให้ซินเชนโก้ที่ถือว่าเป็นสำรองในช่วงหลังเนี่ย มาปนคนหนึ่งเกมนี้ก็คล้ายๆกันใช้วิธีการเดิมก็คือเอาคิวิออกลับมานะครับนะมีกาเบรียลมีซาลิบาแล้วก็เอาเบนไวท์พักอาจจะเป็นโทมิดีไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแบบนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ก็อย่างที่เราทราบกันซึ่งถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวผมทุกคนลองทำ ทุกคนลองดูภาพนี้นะ ถ้าหากว่าเราพักเบนไว้นะเดี๋ยวหาเบนไว้ก่อน ปึ้ง พักเบนไว้และเป็นโทมิเนี่ย คุณดูแผงหลังเราดิ <laughs> เกมรับจ๋าๆจะเกมรับหนักๆเลยอ่ะคีวิออกาเบียลซาลิบาโทมิเกมรับมันจะแน่นมากเลยอ่ะ เกมรับมันจะแน่นมากเลยอ่ะซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ได้บอกไปว่าเกมนี้มันคือเกมกับไบรตันในแง่ของวิธีการเนี่ยเมื่อ compare กันระหว่างว่าเราต้องการเกมรุกหรือเกมรับมากกว่ากันเนี่ยผมว่าเราต้องการเกมรุกมากกว่า ก็เลยแบบ <coughs> ถ้าเป็นอย่างเงี้ยดูแล้วดูในภาพรวมอ่ะมันจะโดดเด่นไปที่เกมรับ แต่ก็ ผมว่าทำได้นะผมว่าทั้งคิวิออแล้วก็โทมิเนี่ยเขาก็เล่นเกมรุกได้อยู่แล้วแหละเพียงแค่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบเป็นซินเชนโก้เป็นเบนไวท์ขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่าเล่นได้ผมเชื่อว่าเล่นได้นะครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าทั้งคิวิออแล้วก็โทมิเล่นได้เนี่ยเพราะผมมองว่าตำแหน่งกองกลางวันนี้มันจะกลับมาเป็นผู้เล่นตัวจริงชุดนี้แล้วครับจอร์จินโญ่จะกลับมาแล้วนะครับเดแคนไลท์โอเดกาดจะต้องกลับมาแล้วนะครับโอเดกาดยังลงต่อเนื่องอยู่แล้วมันจะเป็นชุดนี้แล้วพอมันเป็นชุดนี้เนี่ยมันจะทำให้ไอ้เกมตรงกลางเนี่ยมีความ balance มากขึ้นเกมเมื่อคืนเนี่ยเกมก่อนเนี่ยนะครับนะเกมกับลูตันเนี่ยสมิธโลปาเตลงเนี่ยทั้งคู่ผมว่าเล่นดีนะแต่ในช่วงแรกๆเดี๋ยวอย่างปาเตเนี่ยผมมองว่า vision การจ่ายบอลของปาเตยอดเยี่ยมมากๆเพียงแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเข้าใจกับเพื่อนสักเท่าไหร่เช่นกันกับสมิธโลนะครับสมิธโลเนี่ยหลายๆครั้งนะครับจับบอลเล่นคืนง่ายๆแปหนึ่งหนึ่งจับปุ๊บคืนหลังจับปุ๊บคืนหลังอะไรเอาไว้ก่อนนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าบางครั้งบางจังหวะของเกมของทีมเราในช่วงหลังเนี่ยมันอาจจะต้องมีการพลิกตัวทะลุทะลวงอะไรมากกว่านี้นิดนึงนะครับซึ่งมันดีแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเล็กๆน้อยๆดังนั้นในวันนี้เมื่อปีก แบ็คทั้งสองข้างนะครับเป็นคิวิออแล้วก็โทมิเนี่ยมันอาจจะทำให้ความ balance ตรงกลางเนี่ยไม่เท่าเบนไวท์ลง ดังนั้นการมีอยู่ของกองกลาง3คนตัวหลักเนี่ยมันจึงจะเป็นการที่มาทดแทนกันผมว่าถ้าหากว่าหลังเป็นแบบนี้เนี่ยกองกลางต้องเป็นตัวจริง นะครับนะส่วนทีนี้เกมรุกฮะ คนแรกก่อนหน้าเป้าเนี่ยผมก็ว่าก็คงจะเป็นไคฮาแวร์ตแหละนะครับฟอร์มดีมากๆเกมกับลูตันนี่ผมอย่างชอบเลยเล่นดีจัดๆนะครับป่วนตลอดนะครับวิ่งฉลาดมากเป็นคนที่วิ่งไม่เยอะนะไม่ต้องวิ่ง speed ไล่บอล pressing อะไรขนาดนั้นแต่ การดักทางนะครับนะลายวิ่งของเขาการเข้าไปแย่งจากข้างหลังในมุมบอร์ดที่นักเตะคู่แข่งมองไม่เห็นฮาแวร์ตทำได้ดีจริงๆผมชอบมากนะครับนะชอบมากๆก็เลยคิดว่าหน้าเป้า คงจะต้องเป็นฮาแวร์ตต่อไปเนาะทีนี้เนี่ยปีกซ้ายเนี่ยเกมก่อนเป็นทอสซาลงเล่นเต็มเกมนะครับแล้วก็เป็นมาร์ตี้สำรองแทนเนลสันเนาะผมว่าวันนี้ปีกซ้ายจะต้องกลับมาเป็นมาร์ตี้แล้วนะครับเพราะว่ามาร์ตี้ก็หายไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับให้กลับมาเป็นตัวจริงเรียกความฟิตเรียกจังหวะกับเพื่อนหน่อยนะครับเอาไว้เกมบาเยิร์นมันจะได้พร้อมเต็มที่มากมากขึ้นนะครับทีเนี้ยส่วนปีกขวาเนี่ย มันมีบุโยซาก้าในเกมล่าสุดเนี่ยอาร์เตต้าก็บอกว่าเป็นการเพียงแค่ป้องกันเฉยๆซาก้า ไม่ได้เจ็บเพิ่มแต่อย่างใดอยากให้พักให้เต็มที่นะครับซึ่งในทีเนี้ยก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้เลยว่าเกมกับไบรตันเนี่ยนะครับ <coughs> ซาก้าสภาพร่างกายจะเป็นยังไง จะเต็มร้อยหรือยังถ้าหากว่าเต็มร้อยแล้วหรือว่าสักประมาณ90ขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นเคสคล้ายๆกับมาร์ติเนลลี่เลยก็คือโอเคให้ลงตัวจริงเพื่อที่จะได้มาปรับจังหวะจับจังหวะอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าหากว่ามันยังไม่ร้อยจริงๆหรือรู้สึกว่าแบบ ยังควรจะพักอีกสักหน่อยนึงเนี่ยผมว่าก็พักได้และปีกขวาก็คงจะเป็นกาเบรียลเชซุสซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันเชซุสปีกขวาเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะครับกับซิตี้เนี่ยเราก็ทราบกันดีมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับนะก็ต้องมารอดูอีกทีว่าซาก้าจะถูกประเมินยังไงในเกมนี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะฮะกับการพรีวิวก่อนเกมไบรตันนะครับอย่างที่บอกไปว่าเกมเนี้ยส่วนตัวผมมองว่าไม่ใช่เกมที่ยากแบบสุดๆขนาดนั้นแต่ ห้ามประมาทเด็ดขาดเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะว่าไบรตันเนี่ย <coughs> เขาเป็นทีมที่มีศักยภาพขนาดไหนเกมกับลิเวอร์พูลเราเห็นมาแล้วว่าแป๊บเดียวนำลิเวอร์พูลได้ก่อนแล้วก็สร้างความกดดันให้ลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะดังนั้นห้ามประมาทนะครับห้ามประมาท มีสมาธิเล่นตามเกมของตัวเองทำประตูให้ได้ให้เร็ว ถ้าทำได้ผมว่าทุกอย่างจะอยู่ในมือและเราก็จะต้องอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับนะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับนะก็ขอให้ทุกคนดูเกมดูบอลให้สนุกก็แล้วกันนะครับนะผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะเหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนทุกคนช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมนะครับนะช่องเล็กๆช่องนี้คนละ1ไลค์นะครับรวมไปถึงการกดแชร์ด้วยแล้วก็รวมไปถึงการกด Subscribe ด้วยนะพี่ๆคนไหน มีโอกาสเข้ามาดูครั้งแรกหรืออะไรก็ตามแต่แล้วยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe เนี่ยฝากกด sub ไว้ด้วยนะครับช่องนี้เป็นช่องของแฟนปืนที่เราจะมาคุยในเรื่องของอาร์เซนอลกันในทุกเรื่องเลยนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นก่อนเกมหลังเกมเยอะหน่อยต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเตะทั้ง9นัดในเดือนนี้นะครับนะมันไม่มี gap เวลาให้ทำคอนเทนต์อื่นๆเลยแต่ถ้าหากว่ามันมีเวลาเมื่อไหร่คอนเทนต์อื่นๆจะกลับมาแน่นอนนะครับนะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับโอเควันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายขอบคุณนะครับ